วัสดีครับกับผมนายสรันเครือวันครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Nattida Jomtarak ค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนกมลาไสย อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 24ค่ะ
24 ครับ
คณะผู้จัดทำได้จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การพัฒนาเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 ค่ะ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากเศรษฐกิจของเราขึ้นอยู่กับการเกษตรมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว รายได้ของประเทศที่ได้มาสร้างความเจริญด้านต่างๆ เป็นรายได้จากการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ จึงอาจกล่าวได้ว่าความเจริญของประเทศต้องอาศัยความเจริญของการเกษตรเป็นสำคัญ และงานทุกๆ ฝ่ายจะดำเนินก้าวหน้าไปได้ก็เพราะการเกษตรของเราเจริญค่ะ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและอนุปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2507 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีน้ำพระทัยเปี่ยมล้น ด้วยพระเมตตา และพระราชหฤทัยห่วงใยราษฎรของพระองค์ในทั่วทุกพื้นที่ และพื้นที่ชุมชนบ้านพลงาม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน ซึ่งพระราชทานโครงการแก้มลิงหนองเลิงเปือยค่ะ พริกเป็นเครื่องเทศที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ และมีความสัมพันธ์ต่อความเป็นอยู่ของคนไทยอย่างยาวนาน เนื่องจากคนไทยนิยมรับประทานอาหารรสเผ็ด และนำพริกมาทำผลิตภัณฑ์มากมาย ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศอันดับต้นๆที่มีพื้นที่ในการปลูกพริกจำนวนมาก โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีพื้นที่การปลูกพริก60%ของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ จากโครงการดังกล่าวทำให้เกษตรกรชุมชนบ้านพลงาม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีน้ำใช้ทำการเกษตร และปลูกพืชผักอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริไม่ว่าจะเป็นพริก คะน้า ผักบุ้ง เป็นต้นค่ะ ส่งผลให้เกษตรกรชุมชนบ้านพลงาม มีน้ำใช้ทำการเกษตร ในการจำหน่ายพริก พริกที่ถูกตัดก้านจะมีราคาสูงกว่าพริกที่ไม่ถูกตัดก้าน จึงทำให้เกษตรกรต้องเสียค่าจ้างในการจ้างคนมาตัดก้านพริก และก็ต้องเสียค่าจ้างแรงงานอีกด้วยค่ะ คณะผู้จัดทำจึงได้นำปัญหาเหล่านี้ มาออกแบบและสร้างเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าจ้างแรงงานอีกด้วยค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 2. เพื่อทำการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 3. เพื่อนำเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 ไปใช้กับเกษตรกร และร้านอาหารในชุมชนบ้านพลงาม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับการทำเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 นะครับผู้จัดทำได้แบ่งการศึกษาออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนตัวฐาน ส่วนที่2นะครับเป็นส่วนตัวเครื่องเริ่มจากการทำฐานนะครับ ฐานของเรามีความสูงนะครับ 40เซนติเมตรมีความกว้าง 30เซนติเมตรมีความยาว 55เซนติเมตรและตรงใบมีดนะครับ มีความยาว 40เซนติเมตรนะครับ วางไว้ตรงนี้เพื่อตัดก้านพริกครับ และส่วนข้างล่างนะครับ เป็นฐานรองก้านพริกนะครับ มีขนาด 30คูณ40เซนติเมตรนะครับ เอาไว้เพื่อรองก้านพริกครับ และส่วนต่อมาเป็นส่วนรางรองเม็ดพริกนะครับ มีขนาด 10คูณ40เซนติเมตรนะครับ ต่อไปเป็นสะพานไฟนะครับ ติดกับขาฐานแล้วนำสายไฟครับมาต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ก็จะได้ตัวฐานนะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่2นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ เริ่มจากการนำแผ่นตะแกรงรูกลมเบอร์ 12 นะครับ มาม้วนให้เป็นทรงกระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เซนติเมตร ปิดด้านข้างด้วยแผ่นเหล็ก ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 เซนติเมตรเช่นเดียวกันครับ เจาะรูตรงกลางและนำท่อเหล็กขนาด 55 เซนติเมตรนะครับ ใส่ตรงกลาง แล้วต่อมาเป็นการทำแขนหมุนนะครับ แขนหมุนของเรานะครับ มีความยาว 10 คูณ 5 เซนติเมตรนะครับ เชื่อมต่อกันให้เป็นรูปตัว L นะครับ ก็จะได้แขนหมุน ส่วนต่อมาเป็นส่วนของมอเตอร์ปัดน้ำฝน K ส่วนต่อมาเป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ ขนาด 12 โวลต์นะครับ ติดเข้ากับแกนหมุนนะครับ แล้วนำตัวเครื่องมาติดเข้ากับขาฐานนะครับ ต่อมาเป็นส่วนของฝาครอบครับ มีขนาด 40 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับ ครอบด้านบนเพื่อป้องกันฝุ่นละอองจากการตัดก้านพริกครับ ก็จะได้เครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 ครับ
ค่ะ ในการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 โดยเราจะทำการทดสอบประสิทธิภาพ โดยใช้คนในการหมุน และมอเตอร์ปัดน้ำฝน เราจะใช้พริกแห้งสายพันธุ์จินดาจำนวน 200 เม็ดทำการทดลอง 3 ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะเวลา 30 วินาที 60 วินาที 90 วินาที และ 120 วินาทีค่ะ จากผลการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 โดยใช้แรงคนในการหมุน จะได้ร้อยละค่าเฉลี่ยพริกที่ถูกตัดก้าน 86.50 ค่ะ จากผลการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 โดยใช้มอเตอร์ปัดน้ำฝน จะได้ร้อยละค่าเฉลี่ยพริกที่ถูกตัดก้าน 98.83 ค่ะ ต่อมาเราจะทำการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องตัดก้านพริก โดยใช้มอเตอร์ปัดน้ำฝนภายในเวลา 120 วินาที เราจะใช้พริกแห้งสายพันธุ์จินดาจำนวน 300 เม็ด 400 เม็ด 500 เม็ดภายในเวลา 120 วินาที จะได้ผลการทดสอบประสิทธิภาพร้อยละค่าเฉลี่ยพริกที่ถูกตัดก้าน 53.53 ค่ะ จากตารางที่ 4.2 และ 4.3 พบว่าจำนวนการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องตัดก้านพริก โดยใช้พริกแห้งสายพันธุ์จินดาจำนวน 200 เม็ดภายในเวลา 120 วินาที เป็นการทดสอบประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เราจึงนำการทดสอบประสิทธิภาพนี้ไปใช้กับเกษตรกรชุมชนบ้านพลงาม และร้านอาหารในชุมชนบ้านพลงาม ซึ่งเราจะทำการทดสอบประสิทธิภาพ ใช้กับพริกแห้งสายพันธุ์จินดาจำนวน 200 เม็ดภายใน 120 วินาที จะได้ผลการทดสอบประสิทธิภาพร้อยละค่าเฉลี่ยพริกที่ถูกตัดก้าน 97.67 ค่ะ
ครับสำหรับเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 ของเรานะครับ ได้ทำจากวัสดุหาง่ายในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มี 2 ฟังก์ชันครับ 1 แขนหมุน 2 มอเตอร์นะครับ และได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 นะครับ มาใช้ในการสร้างตัวเครื่องตัดก้านพริก Kls 2 in 1 ของเราด้วยครับ
เรียนเชิญไปชมการสาธิตการทำงานของเครื่องตัดก้านพริกได้เลยค่ะ
แล้วก็เปิดฝาหมุนด้านตรงข้ามกับมอเตอร์นะครับ แล้วนำพริกใส่ครับ
จากนั้นปิดฝาค่ะ
แล้วนำแขนหมุนออกครับ เริ่มทำการทดสอบครับ การทำงานของเครื่องตัดก้านพริกนะครับพริกก็จะไล่มาตามเกลียวหมุนด้านในนะครับ แล้วมารอที่จุดออกพริกครับ ส่วนใบมีดก็จะตัดกับก้านพริกครับ แล้วก้านพริกก็จะลงที่รองก้านพริกครับ พอถึงเวลาครับเราก็เปิดฝานะครับ แล้วลำเลียงพริกออกครับ อาจมีฝุ่นหยดทรายเล็กน้อยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฝาครอบนะครับ เราก็จะได้พริกในลักษณะนี้ครับพริกที่ถูกตัดก้านออกแล้วครับ
คณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ